แต่ว่าเป็นการแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าที่มีความคับแคบนะคะจนส่งผลกระทบไปในหลายพื้นที่ค่ะโดยล่าสุดนะคะการแก้ไขปัญหาจากน้ำท่วมที่บริเวณหลังหมู่บ้านสุขิโตจนถึงบ้านท่อป่าตันในตัวเมืองเชียงใหม่เป็นการแก้ไขระยะทางเกือบ1 กิโลเมตรนะคะซึ่งมีงบประมาณอยู่10 ล้านบาทตอนนี้ลดเหลือ8 ล้านบาทมีการยืนยันนะคะว่างบไม่ตกอย่างแน่นอนค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วสันต์จอมภักดีที่ปรึกษาคณะกรรมการพัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันค่ะว่าขณะนี้งบประมาณที่ได้รับจากจังหวัดเชียงใหม่ผ่านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากจังหวัดเชียงใหม่จากจำนวน10 ล้านบาทเหลือ8 ล้านบาทในการนำไปปรับปรุงคลองแม่ข่าช่วงหลังหมู่บ้านสุขิโตจนถึงหลังวัดบ้านท่อป่าตันระยะความยาวกว่า900 เมตรค่ะก็เป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมจากการคับแคบรวมไปถึงท่อระบายน้ำมีขนาดเล็กจนระบายน้ำไม่ทันซึ่งขณะนี้ค่ะได้รับงบประมาณมาแล้วแต่ว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนแบบก่อสร้างใหม่โดยงบประมาณยืนยันว่าจะไม่ตกไปอย่างแน่นอนค่ะ
นะฮะ จากการประชุมคณะกรรมการที่มีการประชุมไปเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชม ได้ให้ทางผู้รับผิดชอบนะครับไปเปลี่ยนแบบก่อสร้างใหม่ ให้เหมาะสมสอดคล้องกับการใช้งานนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้กับประชาชนที่รับผลกระทบเป็นบริเวณกว้าง และยังมีการรับน้ำจากพื้นที่หมู่บ้านป่ารวกและบ้านพระนอนขอนม่วงนะฮะตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมที่มีการปรับปรุงและพัฒนาคลองให้กว้างขึ้น และมีระบบกรองน้ำเสียนะครับจากครัวเรือนก่อนปล่อยลงสู่ต้นน้ำคลองแม่ข่า ทั้งนี้ครับเพื่อเป็นการปรับปรุงคลองแม่ข่าทั้งระบบนะฮะที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก็คือไหลผ่านเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ไปสู่ปลายคลองนั่นก็คือพื้นที่ตำบลศพแม่ข่าอำเภอหางดงนะฮะเพื่อจะเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนนะและก็เป็นการแก้ไขปัญหาน้ำเสียตลอดทั้งเส้นทางเลย
ค่ะก็คาดว่าในอนาคตนะคะจะได้มีการ
นะ ครับ
ปรับปรุงและแก้ไขนะคะเพื่อคุณภาพชีวิต